คริสต์มาสเป็นเทศกาลแห่งความสุขและชื่นชมยินดีของคนทั่วโลก แต่ยังมีคนเป็นจำนวนมากที่ฉลองวันคริสต์มาสโดยไม่รู้ความหมายที่แท้จริงของเทศกาลนี้ เมื่อกว่า 2,000 ปีที่แล้ว คืนนี้เป็นคืนที่พระเยซูคริสต์ได้เสด็จลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ในครรภ์ของหญิงพรหมจารีที่ชื่อมารี พระเยซูมีส่วนในความทุกข์ยากร่วมกับมนุษย์ นับแต่ก้าวแรกที่พระองค์เสด็จเข้ามาในโลก พระเยซูประสูติบนรางหญ้าอันต่ำต้อย พระองค์ได้สำแดงความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โดยยอมสละพระชนชีพตายบนไม้กางเขน เพื่อไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกคน เพื่อผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์จะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์คริสต์มาสจึงเป็นเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองว่า พระเยซูคริสต์ได้มาบังเกิดในโลกนี้แล้ว เพื่อช่วยมนุษย์ทุกคนให้รอดพ้นจากความบาปผิดทั้งปวง งานฉลองเทศกาลคริสต์มาสเริ่มครั้งแรกในปีคริสตศักราช 336 ในสมัยโรมันเรืองอำนาจ เดิมทีเดียววันที่ 25 ธันวาคม เป็นเทศกาลบูชาดวงอาทิตย์ที่ให้แสงสว่างและชีวิตแก่มนุษย์ของชาวโรมัน แต่ต่อมาเมื่อชาวโรมันกลับใจใหม่มาเชื่อพระเจ้า จึงใช้วันที่ 25 ธันวาคม เป็นวันเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ในเทศกาลนี้จะมีการประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสอย่างงดงาม ดาวบนยอดต้นคริสต์มาสเป็นสัญลักษณ์เล็งถึงพระเยซู และเป็นดาวที่นำทางเหล่าโหราจารย์ไปถึงที่ที่พระกุมารเยซูประสูติ สีเขียวจากสีต้นสนเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความสดชื่น สีแดงจากผลของต้นฮอลลี่เป็นสัญลักษณ์ของความรัก แทนสีพระโลหิตของพระเยซูที่หลั่งออกเพื่อไถ่บาปให้กับมนุษย์ สีขาวจากหิมะในฤดูหนาวแทนสีแห่งความบริสุทธิ์ของพระกุมารเยซู สีทองเป็นสีของดาวที่นำทางเหล่าโหราจารย์ไปพบพระกุมาร และใช้แทนสิ่งที่มีคุณค่า ในเทศกาลคริสต์มาสจะมีกลุ่มคริสเตียนไปร้องเพลงแคโรลลิ่งตามบ้านเรือนต่างๆ ว่าบัดนี้พระเยซูได้มาบังเกิดในโลกนี้แล้ว รวมทั้งมอบของขวัญและอวยพรให้กันและกัน คนในครอบครัวอยู่กันทั่วหน้า ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันอย่างมีความสุข ขอความสุข สดชื่นและสมหวัง จงมีแด่ทุกท่านในวันคริสต์มาสนี้นะคะ